สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับในรายการ Wolf Ghost นะครับ แล้ววันนี้แขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานั่นคือคุณน็อตนะครับผมสวัสดีครับคุณน็อต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับเราก็มีเรื่องเล่าสุดหลอนประจำสัปดาห์มาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม
<laughs> ให้พูด
ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้มาถ่ายรายการผีนะครับ
<laughs>
วันนี้เรา <laughs> ใช่เมื่อกี้ล้อเล่นนะครับ
พูดล้อเล่นล้อเล่น
แต่ถ้าใครอยากให้ทำรายการผีก็คอมเมนต์บอกด้านล่าง ถ้าพวกเรา
เดี๋ยวจัดให้ครับ
จิตใจกล้าพอพวกเราก็จะทำนะครับ จริงๆวันนี้นี่มาตั้งโต๊ะแถลงการณ์กับบรรยากาศที่มันแบบ
ใช่
สุดหลอนและวังเวง
เอาดอ นอกบ้าน
ใช่กับสิ่งบรรยากาศที่มันแบบดูมืดมิด
อืมมืดเลยมืดตึ๊บเลย
เอ๊ะ มาทำอะไรกันหรือเปล่า จริงๆก็คือเราจะมา
พูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อช่องของเรานะครับว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
ใช่ครับผม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อช่องอะไรนะครับ
ใช่แล้ว จริงๆก็คือ ICU Studio เนี่ยผมก็ทำมานานแล้วตั้งแต่ปี 2014 แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนนั้นคิดไม่ออกครับ จะใช้ชื่อว่าอะไร คิดอยู่นานเลยกับเพื่อนๆ นึกไม่ออก เลยแบบ
ตั้งเป็น ICU ไป ก่อน
คือคิดแบบลอยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ICU Studio เห็นว่ามันเข้ากันก็เลยตั้ง แล้วก็เลยใช้ชื่อนี้มานาน
ผ่านมาเนิ่นนานเหลือเกิน
ใช่ <laughs> บางทีลงคลิปไปเนี่ยคนมาคอมเมนต์แล้วบอกว่าโหดูชื่อช่องพี่แล้วนี่แบบเข้าโรงพยาบาลเลย
นึกถึงโรงพยาบาลตลอดเลยพูด ICU
ICU อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่วันนั้นก็มานั่งคุยกันเปลี่ยนชื่อช่องดีไหมก็เลยมานั่งคิดกัน ตกลงกันไปกันมาครับอยู่ 2-3 วันก็ได้ชื่อนี้มา
ใช่ ครับนั่นก็คือ Wolf
Wolf X Studio
ใช่ ตอนแรกคือผมคิดไว้ในใจก่อนไงอย่างน้อยก็บอกว่าเอ้ยคิดเหมือนกันเลย
เออ
เราก็เลยแบบ
มันบังเอิญเกิน
ใช่
<laughs>
<laughs> เลยใช้แบบ Wolf X อะไรอย่างงี้นะให้มันคล้องกันกับสตูดิโอจริงๆเนี่ยรายการของเราเนี่ยก็จะมีการแบบปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นนะครับ
อืม
อาจจะไม่ได้มีแค่คลิปสอนอย่างเดียวนะครับ อาจจะมี
ใช่
ส่วนอื่นๆเข้ามานะครับ เป็นแบบ
เช่นกันแบบทำหนัง
เทคนิคการถ่ายรูป
ถ่ายหนังด้วย
อะไรฮะมีหนังด้วยมีอะไรด้วยปนๆกันไป
อืม
แล้วก็ทริคการใช้
ใช่
After Effects แล้วอาจจะมีการไลฟ์สอนใช้งานโปรแกรมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเดือนละครั้ง2ครั้งอะไรเงี้ยก็ต้อง
อืม
คอยติดตามด้วยนะครับ ทั้งในเพจ
ใช่
Facebook แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ
อืม
เราเปลี่ยนใหม่แบบยกเซตเลยเป็น Wolf X Studio หมดเลยนะครับ
อืม ใช่อยากรู้ต้องมาลองดูช่องเรารับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ใช่ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมเห็นชื่อเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนนี่ไม่ได้เปลี่ยนทีมงานแต่ครับ ทุกอย่างยัง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมอาจจะมีคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช่
บ๊ายบายผมเจอกันครับ
ฝาก Wolf X Studio เราด้วยนะครับ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครับผม
<laughs>
จบ
ไป เหลืออะไรอีก